สวัสดีนะครับ วันนี้มาได้คำถามว่าขายของอย่างไรให้ได้ใจคนแก่ โอ้ยห้ามพูดคำนี้ หาคำอื่นครับ เพราะจริงๆแล้วปัญหาหนึ่งคือ เวลาเราขายของคนแก่ อย่าไปบอกอะไรที่เกี่ยวกับแก่ครับ เพราะคนแก่ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองแก่ นะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะคุยเนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนว่าเราจะ คุยกับเขาด้วยรูปแบบอย่างนี้นะ เช่นถ้าเราบอกว่าเราจะขายอาหารเสริมสำหรับผู้สูงอายุหรือคนแก่ที่เรากำลังพูดเนี่ย ดาราที่มาเนี่ยก็อย่าเอาแก่มากนะครับ นะฮะสมมติว่าถ้าคุณจะขายคนอายุหกสิบหาดาราสักห้าสิบอ่าอย่างนี้มันจะดูโอเคหน่อยนะอันนี้เป็นเบสิกง่ายๆแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือ ถ้าคุณจะขายของให้คนสูงอายุเนี่ยคุณหาเขาเจอไหมครับ เขาไม่ได้อยู่ในออนไลน์ แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในออฟไลน์อย่างเดียว เขาอยู่ตรงไหนดีล่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะทำงานแบบนี้คุณก็ต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ใดคุณถึงจะไปหาเขาได้อย่างนั้น นะฮะถ้าคนที่ไม่มี Database เลยอันนี้ก็คงยากหน่อย นะก็ต้องหาวิธีสร้างครับในขณะเดียวกัน เราจะทำอย่างอื่นเช่นลงวิทยุแล้วให้คนโทรเข้ามาเพื่อขอรับอะไรบางอย่างในการสร้างกลุ่มเป้าหมายนั่นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง นะฮะแต่โดยมากเนี่ย ลูกค้าของทั่วๆไปที่เป็นสูงอายุนะครับวิธีที่ติดต่อได้ดีที่สุดคือโทรศัพท์ครับ นะและการขายที่ดีที่สุดคือการฟังครับ ถ้าเราขายให้คนอื่นเราพูดเยอะแต่ถ้าเราขายให้ผู้สูงอายุฟังเยอะ ฟังเขาอารัมภบทเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างแบบไหนบ้าง อย่างถ้าค่าเฉลี่ยสมมติในในบริษัทผมนะค่าเฉลี่ยของคนทั่วๆไปเนี่ยประมาณสักสองนาทีแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะครับห้านาทีขึ้น ในขณะที่ฟังเขานั่งคุยต้องตั้งใจฟังด้วยนะเพราะสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะยึดโยงเอามาประกอบร่างต่อเนื่องกับสินค้าเราในการที่เราจะเสนอบางอย่างให้กับเขา นะฮะงั้นเรื่องการฟังนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก ที่สำคัญไปกว่านั้นผู้สูงอายุก็ไม่แตกต่างกับคนที่อยู่ในเว็บไซต์ละมั้งนะฮะเรายังประเภทชอบ free gift อยู่นะครับหรือการมีสินค้าแลกซื้อมันเป็นความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆของผู้สูงอายุในการที่เราจะทำ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะจับกลุ่มนี้ ทั้งหมดเนี่ยคือหน้าตา ประเด็นสำคัญที่สุด ก่อนจะขาย ต้องเริ่มต้นจากการสร้าง ความสัมพันธ์นะครับ อยู่ๆคุณเป็นใครแล้วคุณโทรไปแล้วคุณขายเลยเนี่ยเขาตกใจนะครับวางสายทิ้งเลยนะ นะคุณต้องคุยครับ ต้องคุยเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างตอบตรงไปตรงมาครับได้รายชื่อมาจากไหนยังไงแบบอะไรนะครับแล้วสร้างขึ้นมาอย่างนี้สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันให้ได้ก่อน ถ้าคุณได้นะข้อดีของเรื่องนี้คือมันยาก แล้วเพราะมันยากเนี่ยครับมันเลยทำให้ ความที่เขาจะยึดติดกับเราเนี่ยจะเยอะ นะฮะก็เอาไว้เป็นเทคนิคครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณครับ